ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Dragon Nest 2 Evolution กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการผสม Dragon Rune ให้ออกธาตุตามที่เราต้องการ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการผสมธาตุ Dragon Rune ให้ได้ธาตุตามที่เราต้องการนั้น เทคนิคนี้มาจากท่าน How to Play นะครับเขามาแชร์ให้ในไลฟ์ผมก็เลยจะมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆเนี่ยแหละครับ ปกติแล้วการทำ Dragon Rune เวลาเราได้จิ๊กซอว์ไหนมาก็แล้วแต่นะครับเราก็อาจจะสังเคราะห์เลยเพื่อให้ได้ระดับสูงเข้าไว้ แต่มันจะมีวิธีนะครับที่เราจะสามารถได้ธาตุตามที่เราต้องการได้ แต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเล่นเป็นคลาสไหนเล่นธาตุอะไร ฉะนั้นให้อิงกับตัวละครของเราไว้ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผมเล่นเป็น Gladiator ธาตุที่ผมใช้ของ skill Gladiator เนี่ยก็จะมีธาตุไฟกับธาตุแสง ฉะนั้นธาตุที่ผมจะต้องหานั่นก็คือธาตุไฟกับธาตุแสง และแน่นอนนะครับถ้าเป็น Moon Lord ก็จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุมืด ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าธาตุที่เราจะเล่นเนี่ยเป็นธาตุแบบนี้ ต่อมาในส่วนของ Dragon Rune ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่สังเคราะห์ แล้วก็เลือกจิ๊กซอว์ให้ตรงตามธาตุของตัวละครที่เราต้องการไว้นะครับ อย่างเช่น Gladiator เนี่ยต้องการธาตุแสงกับธาตุไฟ ฉะนั้นถ้าเราอยากได้จิ๊กซอว์ที่มีคุณสมบัติธาตุแสงหรือธาตุไฟ เพื่อที่เราจะสลับไปเล่นทั้ง 2 สาย ก็ให้เลือกจิ๊กซอว์ที่มีธาตุแสงกับธาตุไฟไว้นะครับ เน้นไว้ก่อนเลยธาตุแสงกับธาตุไฟ เริ่มสังเคราะห์ตั้งแต่สีเทาอย่างนี้ฮะมีธาตุแสงกับธาตุไฟ ต้องเป็นแสง 2 ไฟ 2 นะครับ หาผสมพวกนี้ไปก่อนแสง 2 ไฟ 2 เอาธาตุที่มี 2 ช่องเข้าไว้ เวลาเราสังเคราะห์เนี่ยก็จะมีโอกาสออกธาตุแสงกับธาตุไฟมากกว่าธาตุที่มีช่องเดียว จะเป็นส่วนไหนก็ได้แต่ขอให้ธาตุเหมือนกันเข้าไว้นะครับแบบนี้ก็เผื่อเราจะสลับคนละอันคนละแบบ เมื่อเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดทำการสังเคราะห์ไปได้เลย ก็จะมีโอกาสออกอย่างน้อยๆนี่ก็จะมีธาตุที่เราต้องการนะครับ2ช่องด้วยกัน ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องลุ้นดูนะครับเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะแสงกับไฟโอเค แสงกับไฟ อันนี้ก็แสงกับไฟนะครับกดไปปึ้มเห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีธาตุแสง2เรียกได้ว่าเขาจะสุ่มนะ <laughs> เป็นธรรมดาปกติ แต่อย่างน้อยๆมันจะออกธาตุตามที่เราต้องการนะครับ อย่างชิ้นส่วนนี้ก็จะมีแสงกับน้ำเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะได้อันไหน แต่อย่างน้อยๆเนี่ยไม่ออกน้ำก็ออกแสงนะครับ เป็นพื้นฐานนี่เลยครับ แสง2แล้วก็น้ำเพื่อในกรณีที่ไม่ใช่2ธาตุของเรา เราอาจจะลดหย่อนธาตุอื่นๆได้นะครับ แค่ให้ธาตุหลักของเราเนี่ยมีมากกว่า อย่างนี้นะครับก็จะมีแสง3ชิ้นเลยเห็นไหมแต่ก็จะมีธาตุมืด2แล้วก็ธาตุน้ำก็กดสังเคราะห์ไปนะครับปึ้มอย่างน้อยๆอ่ะมันก็จะมีธาตุของเราแล้วนะครับที่เราต้องการก็ให้ทำอย่างนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมผสมอีก อันนี้มีมืดมีแสงกดไปนะครับ อันนี้ถือว่าดวงแย่นะ <laughs> ปกติมารอบนี้ดูบ้างรอบนี้ก็จะมีแสงกับมืดกดไปครับได้แสงกับไฟเฉยก็ตีง่ายๆมันจะมีโอกาสสูงมากกว่าเดิมนะครับแต่มันจะออกธาตุที่เราต้องการหรือเปล่าเนี่ยยังไงก็ต้องลุ้นดูอีกทีนึงนะอันนี้ไฟและแสงกดไปครับได้แสงมาบล็อกนี้กันบ้างผมหาแสงที่เป็น2ก่อนนะครับแล้วก็กดผสมไปได้แสงเห็นไหมนี่ก็มีแสง2นะครับกดไปแสง1ถือว่าซวยต่อมานะครับพอมาถึงสีเขียวปุ๊บเราก็ควรที่จะต้องเน้นแค่3ธาตุก็พออาจจะเลือกแค่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นผมต้องการเน้นธาตุแสงหลักๆก็เลือกไปนะครับเอาแค่3ธาตุเพราะว่าบางทีอาจจะไม่ออกตามธาตุที่เราต้องการได้ถ้าเราใส่ไปเยอะเน้นแค่3ธาตุที่เหมือนกันแบบนี้ก็จะมีโอกาสออกธาตุที่เราต้องการสูงมากขึ้นนะครับพอเป็นแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นว่าจะออกธาตุน้ำหรือว่าออกธาตุแสงแต่ในกรณีที่เราคิดว่าธาตุน้ำเยอะเกินไปเราก็ใส่ไฟแทนน้ำให้มีจำนวนมากขึ้นก็ได้นะครับแสงจะได้โดดๆมาโอกาสออกแสงก็จะได้สูงขึ้นลองกดดูหรือนี่ครับออกไฟเลยเป็นไง <laughs> เห็นไหมครับเขาก็จะไม่มีธาตุมืดหรืออย่างอันนี้เราก็จะลุ้นแค่3ธาตุธาตุแสงกับธาตุมืดแล้วก็ธาตุไฟลองกดดูนะครับบึ้มออกธาตุมืดเนี่ยแหละครับเราต้องมาลุ้นตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าเราจะเสียไปเลยหรือว่าจะได้ธาตุตามที่เราต้องการงั้นเดี๋ยวผมใส่สลับหน่อยละกันนะครับแต่เน้นให้มีธาตุแสงเข้าไว้ให้มากกว่าแบบนี้แม้เราอาจจะต้องเอาเป็นวัตถุดิบเพื่อไปลุ้นอีกทีในอนาคตนะครับเก็บรวมๆไว้ก่อนมารอบนี้แหละเราต้องเลยลุ้นธาตุแสงออกมาบึ้มโอ้โหน้ำมาอีกแล้วครับยังยาบถึงแม้ว่าจะมีธาตุที่เหมือนกันแต่ไม่ใช่ว่าจะออกตามที่เราต้องการทุกอย่างมันก็ออกตาม3สีนั่นแหละ <laughs> สีเขียวเพื่อลุ้นเป็นสีฟ้าผสมเข้าไปกดเข้าไปครับ เอ้าลืมดูใส่สีมาเกินสีหนึ่งเอานี้ไม่มีแสงเลยไหมต้องใส่แค่3สีนะครับก็ในส่วนนี้ต้องระวังเข้าไว้เน้น3สีสีช่องหนึ่งก็จะมีโอกาสออกนะแต่โอกาสก็จะค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับมันเป็นปกติลองดูจากที่ดูเนี่ยพอมีช่องเดียวปุ๊บออกบ่อยเหลือเกินแสง2ช่องแล้วชอบเกลือนะครับคราวนี้มาดูขั้นที่เป็นสีฟ้ากันบ้างนะครับนี่อันนี้ผมใส่ไปธาตุไฟ2 3ชิ้นมืด1แล้วก็ธาตุน้ำสังเคราะห์ไปดูนะครับออกอันไหนปึ๊บนี่เห็นไหมครับออกธาตุไฟโอกาสออกธาตุไฟก็จะสูงหน่อย <laughs> เดี๋ยวหาบล็อกที่เหมือนกันก่อนโอเคนะครับอย่างนี้เหมือนกันก็มีโอกาสลุ้นธาตุไฟที่จะติด2ช่องอีกช่องหนึ่งอาจจะเป็นน้ำหรือแสงหรือถ้าดวงดีหน่อยนะครับก็อาจจะได้แสง2แต่เขาก็จะไม่ออกธาตุอื่นนอกเหนือจากที่เราใส่นะครับแบบนี้นั่นเองถ้าเรายิ่งใส่เยอะมากจำนวนธาตุมันก็จะไม่ได้ธาตุตามที่เราต้องการนะครับอันนั้นก็จะทำธาตุยากหน่อยแบบนี้เห็นไหมครับส่วนอันที่เหลือผมผสมมั่วไปเลยแล้วกันนะครับโอเคออกแสงอยู่เน้นให้ติดแสงมาด้วยตามไว้อย่างน้อยเราก็จะได้มีโอกาสลุ้นที่จะได้แสงแล้วก็ใส่ไปครับรอบนี้โอ้โห <laughs> สวยจัดเลยธาตุไฟไม่ออกแล้วก็ใส่ไปครับ พอมาเป็นสีส้มปุ๊บแน่นอนเราก็ต้องเลือกธาตุอีกนะครับเพราะไม่งั้นก็จะไม่ได้ธาตุตามที่เราต้องการแต่ดูจากวัตถุดิบแล้วผมเหลือทางเลือกที่จะผสมค่อนข้างน้อยงั้นเดี๋ยวเราผสมแบบนี้ไปแล้วกันนะครับเพื่อลุ้นเผื่อจะได้ธาตุไฟติดมามันต้องมีธาตุไฟแล้วถ้าไม่ได้ธาตุไฟก็เกลืออันนี้เกลือนะครับแล้วก็ไปฮะลุ้นธาตุแสงต่ออย่างน้อยก็มีธาตุแสงมากกว่าธาตุอื่น <laughs> กดมาแสงกันน้ำก็ถือว่าไม่ได้แย่ แต่ถ้าขั้นต่อไปปุ๊บน่าจะยาวแต่นั้นก็คงจะต้องเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ เพราะการทำ Dragon Rune เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องอาศัยระยะเวลาสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม